สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาตามล่าคุกกี้ตัวใหม่กัน รอบนี้ก็จะเป็นคิวของเจ้ารอยัลมาการีน แล้วก็เจ้าดากอนแก้วมังกรนะครับอ่าเมื่อวานเนี่ยเราได้ทำการเปิดไปแค่ไม่กี่พันนะครับ ได้ไอ้เจ้ามาการีนมาสองดาว เออ rate พอใช้ได้ว่ะ เดี๋ยววันนี้เราตั้งใจไว้ว่าจะทุ่มสักห้าหมื่นนะครับ แล้วหวังไว้ที่สี่ดาว มันต้องได้เว้ย <laughs> เออ ดูเชิง ดูจาก skill แล้วนะครับ เจ้ามาการีนน่ะ น่าจะเป็น meta ตีบอสมังกรเนอะ เท่าที่มีการไกด์ออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ถ้าได้แก้วมังกรคือฟลุก <laughs> หวังแค่ตัวนี้พอ สี่ดาวเราต้องได้ ตาหวาน โอ้โห มาสองตัว หวานไหมสองตัว เอ้ยหวานว่ะ เอ้ยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย เมื่อวานเราแบบหวานรัวๆ เออ หลังจากที่เกลือมาอย่างยาวนานนะครับ มันก็มารัวเลย ต้องได้เว้ย มามะ มามะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกดไปทีละตัวนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆนิดหนึ่งนะ ยังเป็นโควิดอยู่อะ ตรวจมาล่าสุดก็ยังคงเป็นนะครับ โอ้โห อย่างเซ็งเลย อารีนาอะไรก็ปล่อยยาวนะครับ เป็นยังไง มาการีน อ่า น่าจะได้ว่ะเฮ้ย rate ดีจริงตัวนี้ อารีนาบอกตามตรงว่าเฉยๆนะครับ แต่ในการตีบอสกิลเนี่ย ค่อนข้างจะมีอนาคต เออ เอ้ย โอ้โห ตัวแรว่ะ อะโวคาโดนะครับ ดังนั้นใครที่ปั้นเจ้าโดนัทอวกาศไว้ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในการตีบอสหน่อย ไปปั้นเป็นตัวนี้แทนนะครับ เท่าที่ดูมา แต่โดนัทยังไงก็ยังต้องใช้ในการตีบอสเอ็มอยู่หรือเปล่า เท่าที่ดูมาน่าจะต้องใช้อยู่แหละ เออ ก็อาจจะต้องมีการกระจายในการปั้นนะครับ อือหือ ตาหวานที่ โอ้ <laughs> แต่เศษก็ออกมาเก้าเศษนะครับ ในรอบนี้นะ อ่ะไป เอ้ย ตาหวานว่ะ ใครได้มังกรแล้วรีวิวหน่อยครับว่าเออมังกรเนี่ยเป็นยังไง ไอ้ดากอนแก้วมังกรนะครับ มันใช้งานได้จริงไหม เป็น meta ได้หรือเปล่า ลองแบบบอกสรรพคุณมาที ผมเพิ่งจะเปิด ไอ ดี นี้เอง นอนซมมาทั้งวันนะครับ เมื่อวานทำรีวิวเสร็จก็ไม่ได้ลุยอะไรต่อเลย แบบหมดแรง เดี๋ยวนี้อาการก็ค่อนข้างโอเคขึ้นนะครับ อาจจะได้มาตามหากัน ว่าจะเปิดได้สัก ไอ ดี ไหม มีห้า ไอ ดี ต้องได้บ้างแหละ รอบนี้มันจะเป็นการนับจำนวนครั้งนะครับ ไม่เหมือนกับซอเบ ไม่เหมือนกับไอตอนแคปไซซินนะ เฮ้ยซอเบมันก็นับเป็นครั้งนี่หว่า ต้องไม่เหมือนสตาร์ดัสกับไอเจ้าแคปไซซินสิ เอ้ย ได้มาการีนอีกแล้วว่ะ เออ มันต้องแบบนี้สิวะ ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำนะครับ ที่ไม่ซ้ำแล้วก็ดาวยังไม่ตันขอแค่นี้พอ <laughs> อ่ะ skip สิ อือหือ เราขึ้นสามดาวแล้วครับทุกคน rate เนี่ยจัดได้แบบดีมาก เพิ่งหมดไป สองหมื่น เพชรนะครับ ได้มาสามดาว ในวันนี้นะ ถ้ารวมเมื่อวานก็เป็นเสร็จประมาณเนี้ยไม่เกิน สามหมื่นนะ อู้ อ่ะลอง skip ดู โอ้ เหล่ท่อหล่อเท่ สี่ดาวขอร้องแหละ มาหน่อยนะ สี่ดาวนะครับ เอ้ย ยังตาหวานว่ะ มันหวานรัวๆเลยว่ะทุกคน อ่ะ ไป อ่า อะโฟกาโต้นะฮะ อันนี้ตันไปแล้ว เฮ้ย rate ใช้ได้จริงนะครับ ถึงแม้ว่า อ่า จะเอาตัวซ้ำแต่ rate โดยรวมนี่คือใช้ได้ เดี๋ยวไป เริ่มเกลือแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ย ดราก้อนแก้วมังกรมาสองเศษนะครับ อ่ะ ต่อเลย มามะ มามะ หวาน โอ้ skip โอ้โห ซาเบมาหนึ่งเศษ เอ้ย ซาเบมาหนึ่งตัวขาดหนึ่งเศษนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราแลกซาเบได้ เพราะว่าเราต้องใช้ในการตีบอสอยู่แล้วนะครับ โอ้โห โคตรเจ๋งเลยวันนี้ rate ดีจริงนะ อ่า เหลืออีกประมาณสามครั้งแล้วน่าจะครบห้าหมื่นนะครับ โอ้โห ทุกคนดู rate มัน อ่า เดี๋ยวปล่อยไหลดู แม่งตาหวานรัวจัดอะ งงเลยครับ โอ้ เฮ้ย แม่งเอาเรื่องว่ะ อ่ะไป มามามา มาการีนอีกสองตัว น่าจะขึ้นสี่ดาวได้แล้วมั้ง นักกล้ามลูกรักนะครับ อ่า มาสองเซต ถ้าดาก้อนแก้วมังกรออกนี่คือฮาเลยนะเว้ย <laughs> คนที่สุ่มตัวหลักไม่ได้นี่คือร้องไห้นะครับ เมื่อวานล่าสุดเห็นคนที่เติมการันตีอ่ะหมดไปสองร้อยสามสิบกว่าครั้งยังไม่ได้เลย อันนั้นก็น่าสงสารนะครับทุกคน อืม episode ใหม่ก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เดี๋ยวรอเราอาการดีขึ้นอีกสักหน่อย อ่า อะไรอ่ะ ทวิสลี่ไม่ก็พาเฟ่มั้ง cutscene แบบนี้ทำไมมัน lag จังวะ อ่า เจลลี่ทวิสลี่นะครับ เยลลี่ทวิสลี่ โอ้โห ซ้ำเฉย อีกสามครั้งได้ ไป skip อือหื ม อย่านะ อย่ามาแผ่วปลาย เออ โอ้ rate โคตรดี ตาหวานรัวจัดนะครับ เฮ้ย มันได้วะทุกคนมันได้นะอ่ะไป โอ้โห มากะลองเราตันไปแล้ว <laughs> มากะลองมันเป็นตัวตีบอสเก่านะครับ โอ้โห เฮ้ย ถ้า rate ดีอย่างเงี้ยเราควรจะไปเรื่อยๆว่ะ ไม่ควรหยุดที่ห้าหมื่นนะครับ อ่ารู้ว่าตก meta ตีบอสนี่มันมาเฉยเลยกระยุกระยุนะครับ อ่าเราเอายังได้ใช้ในทีมบ้าพลังอยู่นะครับ โอ้โห rate โคตรดี เฮ้ย โอ้โห สุดจัด สุดจริง โอ้โห ซาเบมาแบล็คเพิร์ลมานะครับเฮ้ย อันนี้ไปต่อได้รัวๆเลย โอ้ Stardust มาสองเซตอ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เราขอไปดูผลการอันนี้ก่อนนะ ได้ตัวไม่ซ้ำมา อันนี้คือโอเคนะอุ้ย rate ค่อนข้างดีมาก ยอมรับเลยวันนี้ rate ดีมากนะครับ เมื่อวานก็โอเค แต่ว่าวันนี้โอเคกว่า แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ว่ะ เออ แปลกดีเว้ย อ่า ผมตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำการอัพซอเบด้วย เพราะซอเบมีปัญหาที่ว่าตอนตีบอสกิลนะครับ มันจะชอบแตก อยู่ไหนวะ อ่าเราปรับเป็นหายากแบบนี้เลย ซอเบ ผมมีตู้เปิดเพิ่มหนึ่งเศษพอดีนะครับ มันจะได้อัพดาวนี่ไงเจ็ดสิบเดี๋ยวเราจัดซอเบให้ขึ้นเป็นสี่เป็นสี่ดาวใช่ไหมเออ ถูกแล้ว นี่ตู้มันอยู่นี่ โอ้ยตู้อย่างเยอะ <laughs> มันมีตู้แบบเศษเดียวหรือเปล่า อันนี้ตู้นี่นะครับ อ่ะ นี่ไงเศษเดียว ปิ้งปิงเราจะได้ซอเบอีกหนึ่งดาวนะครับ เป็นสี่ดาวแล้ว หวานเจี๊ยบ อ่ะ ต่อไปก็ ตอนแรกกะว่าจะหยุดว่ะ แต่เดี๋ยวขอสักสองสามทีแล้วกัน เอามาการีนเนี่ยมันจะขึ้นสี่ดาวแล้ว เอาให้สี่ดาวไปเลยเนอะ ผมเดาว่าน่าจะได้นะครับ ไป skip เลย โอ้โห ไม่มาเลยวะหลังๆเนี่ย <laughs> ถ้าอีกครั้งหนึ่งยังไม่มาพอนะครับ เพราะว่ามันเกินงบแล้วแหละ เดี๋ยวบานปลาย ถ้าไม่มาไม่เอาแล้วนะ โอ้ยยังต้องไปต่อดิครับ <laughs> นางฟ้าทะเลมาว่ะ โอ้โหเลยโคตรดีอ่ะ ตอนแรกกะว่าจะหยุดหยุดไม่อยู่แล้วเอาสี่ดาวไป โอ้ยอีกตัวเดียวได้สี่ดาวนะเอาตัวเดียวเลย มา อืมแบ็คเพอร์มาหนึ่งเศษ โอ้ยทำไมมันไม่มาวะ อีกตัวเดียว ขอร้องแหละ เออโอ้สี่ดาว แต่ว่าระหว่างทางที่จะเป็นสี่ดาวเนี่ยคือ Legend Ancient อะไรเนี่ยมาแบบเยอะมากนะครับ Super Epic อะไรพวกเนี้ย เออ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ไว้ปั้นทีมตีบอสนะ รออาเมต้าตีบอสนิ่งก่อน เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้นะครับ ต่อไปเป็นมังกร เราจะสุ่มได้หรือเปล่า เมื่อเช้าเพิ่งสุ่มไปด้วยนะสิ อืม อะไรอะเนี่ย ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบครั้งแล้วเพิ่งได้สิบเจ็ดครั้ง เป็นยังไง อุ้ย <laughs> ขออภัยนะครับ อ่า โอเค แป๊บหนึ่งนะ มา เราจะสุ่มสมบัติเพิ่มด้วย ตอนนี้ มีทรัพยากรประมาณหนึ่งนะครับ ผมเล็งไว้ว่าสมบัติตำรา เอ้ย ไม่ใช่ตำรา นาฬิกาแล นาฬิกาคอม ไม่ใช่ common นาฬิกา epic นะครับ ควรจะเลเวลมากกว่านี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจัดแบบหมดตัวไปเลยละกัน ของยังไงมันก็ต้องใช้นะครับ ไป สมบัติ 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 มีแปดร้อยครั้ง ต้องได้ ต้องได้นะครับ ลุย หนึ่ง สอง สาม โอ้ ไม่มาว่ะ อ่ะ ไปครับ อือหือ ก็ยังไม่ได้เนอะ เอาไป เอ้ย เหมือนจะได้เยอะนะเมื่อกี้มือไปลั่นนะครับทุกคน ทำไมมันแหลกงี้วะ อัปเดตทีไรเป็นงี้ทุกทีเลย ยังนิ่งอยู่อ่ะ สมบัตินี่คือไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับเราเลย น่าจะเป็นเลเวลเก้าแล้วนะครับ สิบที อ่า มาอีกสองชิ้น เลยสองร้อยครั้งนะครับ น่าจะได้เต็มที่แค่เลเวลสิบแหละ แต่ patch หน้าน่าจะเป็นสิบสองนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี อื่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไป <laughs> อีกแปดสิบเอ็ดครั้ง อือหือ คือมันใช้ทรัพยากรเยอะจริงว่าสมบัติอะเหมือนจะไม่เยอะนะครับ แต่ใช้เมล็ดหนักหน่วงมาก กินยิ่งกว่าการสุ่มคุกกี้อีก อ่ะ ไป โอ้ย อีกแค่ครั้งเดียวมันจะเป็นเลเวลสิบนะครับ เอาไงดีอะ จัดเลยไหม เลเวลสิบ อันเดียว เอ้ย เกือบกดผิด มา หนึ่ง สอง สาม ไป <laughs> ไม่ได้นะครับ โอ้โห จัดครั้งสุดท้าย มาหน่อย มาหน่อย อือหือ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ ตอนแรกเรากะว่าจะสุ่มแค่เท่าไหร่ ห้าหมื่น สี่หมื่น ใช่ไหม แต่ปรากฏว่า rate มันดีจริง เราก็เลยไหลมาเนี่ย เหลือสองหมื่น แต่พึงพอใจมากได้คุกกี้ legend มาสองตัวใช่ไหม แบ็คเพิร์ล แล้วก็นางฟ้าทะเลนะครับ แล้วก็เจ้าซาเบอัพดาวด้วย แล้วก็ตัวอื่นๆอีก เออ โดยรวมถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับวันนี้ เพราะว่าอาตาหวานเกือบแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เกิน เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยมั้งนะ ผมว่าใช้ได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ